บุญคือสิ่งซึ่งเกิดขึ้นในจิตใจแล้วทำให้จิตใจใสสะอาดปราศจากความเศร้าหมองขุ่นมัวก้าวขึ้นสู่ภูมิที่ดีเกิดขึ้นจากการที่ใจสงบทำให้เลือกคิดเฉพาะสิ่งที่ดีที่ถูกที่ควรที่เป็นประโยชน์แล้วพูดดีทำดีตามที่คิดนั้นบุญเมื่อเกิดขึ้นแล้วย่อมส่งผลปรุงแต่งใจของเราให้มีคุณภาพดีขึ้นคือตั้งมั่นไม่หวั่นไหวบริสุทธิ์ผุดผ่องสว่างไสวโปร่งโล่งไม่อึดอัดอิ่มเอิบไม่กระสับกระส่ายชุ่มชื่นเบาสบายผ่อนคลายไม่ตึงเครียดนุ่มนวลควรแก่การใช้งานและบุญที่เกิดขึ้นนี้ยังสามารถสะสมไว้ในใจได้อีกด้วย คนทั่วไปแม้จะมองไม่เห็นบุญแต่ก็สามารถรู้อาการของบุญหรือผลของบุญได้คือเมื่อเกิดขึ้นแล้วทำให้จิตใจชุ่มชื่นเป็นสุขเปรียบได้กับไฟฟ้าซึ่งเรามองไม่เห็นตัวไฟฟ้าโดยตรงแต่เราสามารถรับรู้อาการของไฟฟ้าได้เช่นเมื่อไฟฟ้าผ่านเข้าไปในหลอดไฟแล้วเกิดแสงสว่างขึ้นหรือเมื่อผ่านเข้าไปในเครื่องปรับอากาศแล้วเกิดความเย็นขึ้น